แบบฝึกอ่าน ชุดที่สิบ อ่านออกเสียงคำ ถังไม้ ใส่ผง ทิ้งลง จงจำ ทำยาก ฝากของ สองสิ่ง จึงบอก ออกดอก คอกหมู ดูถูก ลูกนก โยกเยก เด็กหญิง นิ่งนึก ฝึกหัด จัดโต๊ะ โป๊ะไฟ ไปเถอะ เจอะเสือ ไม้ดอก ลอกตาม